สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ เช่นเคยวันนี้อยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะคะ รายการคุณธรรมคุณทำได้ก็เป็นรายการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันของสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาค่ะ ร่วมกับศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะคะ เราต้องการที่จะเปิดพื้นที่ค่ะ เพื่อเป็นแหล่งศึกษานะคะ รวมทั้งแลกเปลี่ยนข้อมูล และสนับสนุนนะคะ ผู้ที่ทำงานเพื่อสังคม องค์กรตัวอย่างนะคะ บุคคลต้นแบบให้มีที่ยืนในสังคม แล้วก็ได้รับกำลังใจดีๆนะคะเช่นเดียวกันกับในวันนี้ค่ะ แขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในสัปดาห์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลต้นแบบนะคะ เป็นคุณครูผู้มีวินัยที่ยึดมั่นในหลักการที่ว่าทุกๆตำแหน่งนั้นถือว่ามีความสำคัญที่จะร่วมกันขับเคลื่อนองค์กรได้นะคะ แล้วก็การมุ่งมั่นและมีวินัยในการทำงานนั้นสร้างประโยชน์ให้กับสังคมอย่างต่อเนื่องกว่า 23 ปีแล้ว ผ่านการพัฒนาสื่อการเรียนรู้นะคะ ทางออนไลน์ มีเว็บไซต์ที่ทั้งบุคลากรที่อยู่ในระบบการศึกษากศน.รวมทั้งผู้เรียนเองก็ดีนะคะ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเองก็ดีสามารถเข้าไปใช้งานได้ค่ะ แล้วก็สร้างประโยชน์แก่สังคมมาอย่างต่อเนื่อง ร่วมในการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ของชุมชนด้วยนะคะ วันนี้ค่ะพูดคุยกับเรานะคะ อาจารย์เลิศชายปานมุข ครูชำนาญการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมในรายการนะคะ
ครับ
คุณธรรมคุณทำได้นะคะ อาจารย์เองก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ทำงานทางด้านของการศึกษา แล้วก็ถือว่าได้รับรางวัล Thailand Moral Award 2023 ประเภทบุคคลผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงด้วย ทีนี้อยากจะลงลึกในรายละเอียดสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่อาจารย์ได้สร้างให้เกิดขึ้นนะคะ อาจารย์ทำงานจุดเริ่มต้นของการทำงานเพื่อสถานศึกษานี่มีที่มาที่ไปยังไงคะ
ก็เริ่มต้นในปีพ.ศ. 2543 ครับ
ค่ะ
ในวันแรกที่เข้าไปดำเนินการเป็นตำแหน่งครูประจำกลุ่มนะครับ แล้วก็ได้ดำเนินการจัดการศึกษา ถ้าเราเห็นว่าในการทำงานเนี่ย
ค่ะ
เราต้องมีสื่อการเรียนรู้ แล้วก็มีฐานข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการทำงาน
ค่ะ
เพราะนั้นจุดเริ่มต้นตรงนั้นเนี่ยมีอยู่2เรื่องด้วยกัน ก็คือเรื่องที่1ก็คือเรื่องการทำเว็บไซต์ของสถานศึกษา เรื่องที่2ก็คือเรื่องของการพัฒนาศูนย์การเรียนชุมชนเดิมนะครับ ชื่อเมื่อก่อนนี่คือศูนย์การเรียนชุมชนเดิม ให้เป็นที่รู้จักแล้วก็สามารถจัดการศึกษาในชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ค่ะ ความสามารถอย่างอาจารย์นี่ก็คือทำทางด้านของสื่อสารสนเทศ ความรู้ความสามารถตรงนั้นเกิดขึ้นจากการเรียนรู้ของเราเองหรือว่าเราเคยทำงานด้านนี้มาก่อนหรือยังไงคะ
เริ่มต้นเลยเนี่ยผมจบเอกสถิตินะครับแล้วก็
อืม
เห็นคอมพิวเตอร์หรือว่าการเรียนการสอนคอมพิวเตอร์ตอนเรียนป.ตรีนั้นเนี่ยมีความสำคัญก็เลยมาศึกษาด้วยตัวเองแล้วก็คิด
ค่ะ อืม
พัฒนาขึ้นมาครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเอาทางด้านของสื่อสารสนเทศก่อนที่อาจารย์บอกว่าเว็บไซต์อันนี้ตอนทุกวันนี้ก็คือยังคงให้บริการอยู่เว็บไซต์ที่ว่านี้มีรายละเอียดยังไงบ้างคะ
ยังให้บริการอยู่ เว็บไซต์นี้ก็ประกอบไปด้วย1ก็คือในเรื่องของฐานข้อมูลการศึกษานะครับเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษา
อืม ค่ะ
คู่มือต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติงานของครูเรานะครับในสังกัดกรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือกศน.เดิมเนี่ยนะครับแล้วก็คู่มือต่างๆของการศึกษาของหน่วยงานอื่นด้วยนะครับมารวบรวมไว้เพื่อเป็นแหล่งการเรียนรู้ให้กับครูและก็บุคลากรในการศึกษาได้เอาไปใช้งานครับ
ค่ะ ค่ะแหล่งข้อมูลส่วนใหญ่ที่อาจารย์นำมาลงในเว็บไซต์ที่ว่านี้ค่ะเป็นแหล่งข้อมูลที่เรานำมาจากไหนคะ
เรานำมาจากหน่วยงานครับแล้วก็มี
ค่ะ
ผู้ที่เห็นว่าเว็บไซต์ผมเนี่ยเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลก็จะส่งข้อมูลให้ครับมาเผยแพร่เป็นจุดรวม
ค่ะ
นะครับก็มีทั้ง
อืม
มาจากหน่วยงานการศึกษาแล้วก็มาจากต้นสังกัดบ้างนะครับ
ค่ะส่วนใหญ่องค์ความรู้ต่างๆนี้จะเป็นด้านของการศึกษาในระบบไหนยังไงคะ
เป็นการศึกษาของกศน.เดิมแล้วกันนะครับแต่ว่าปัจจุบันก็คือกรมส่งเสริมการเรียนรู้ก็จะเป็นในเรื่องของหนังสือแบบเรียนนะครับคู่มือการปฏิบัติงานต่างๆเพื่อจะให้ครูรุ่นใหม่ที่เข้ามาเนี่ยนะครับได้มีจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้นะครับ
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะอืม
ในการเอาไปใช้ในการปฏิบัติงาน
ค่ะและในส่วนของผู้เรียนล่ะคะผู้เรียนสามารถใช้งานเว็บไซต์ที่ว่านี้ได้ไหมคะ
ผู้เรียนก็จะมีในเรื่องของแบบเรียนออนไลน์ครับ e-book
อ๋อมีแบบเรียน
ใช่ครับแล้วก็สื่อส่งเสริมการเรียนรู้ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนครับ
ค่ะ อืม ค่ะเว็บไซต์ที่อาจารย์ทำมาเริ่มต้นเห็นบอกว่าทำเพื่อให้กับหน่วยงานในองค์กรเนี่ยใช้งานใช่ไหมคะแต่ว่าด้วยความที่เราก็ทำงานแล้วก็ต้องย้ายมีการย้ายที่ทำงานสถานที่ทำงานไปเรื่อยๆตรงนี้หลังๆเราก็เลยปรับมาเป็นเว็บไซต์ส่วนตัวแต่ว่าทุกคนสามารถเข้าถึงได้
ครับ ใช่ครับก็ในกรณีที่ มีอยู่ช่วงหนึ่งครับที่เว็บไซต์เนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงเรื่อยๆเพราะว่าเหตุผลก็คือ1เราใช้เว็บไซต์ฟรีนะครับในการทำอันที่2เว็บไซต์ฟรีเนี่ยก็ถูกปรับเปลี่ยนไปเรื่อย
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วในอีกจุดหนึ่งก็คือผมต้องมีการ ย้ายสถานที่ในอนาคต
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าเราทำเว็บไซต์
อืม
ในนามชื่อตัวเองดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเราทำเว็บไซต์ในสถานศึกษาเนี่ยถ้าเกิดเราย้ายสถานที่ไปแล้วนะครับเราไม่สามารถเข้าไปทำได้ด้วย
อืม
เราไม่ได้อยู่ในองค์กรนั้นแล้วแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเป็นชื่อเว็บไซต์ส่วนตัวเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะ พัฒนาได้ต่อเนื่องซึ่งปัจจุบันนี้เว็บไซต์ส่วนตัวนี้ครับก้าวเข้าสู่ปีที่10แล้วครับ
อื
ครับแล้วก็ใช้งบประมาณส่วนตัวในการพัฒนาทั้งหมด
ม คือปฏิเสธไม่ได้ว่าในแต่ละปีเดี๋ยวเขาก็จะเก็บมาและค่า
ครับ
Data ที่เราอัปโหลดลงไปพื้นที่เพราะว่าต้องคือถ้าเปิดเป็นเว็บไซต์ฟรีเนี่ยเขาก็จะให้พื้นที่มาแค่จำกัดใช่ไหมคะเข้าใจถูกต้องไหมคะเวลาเราจะอัปโหลดอะไรเราก็ต้องอัปโหลดได้นิดๆหน่อยๆเท่านั้น
ใช่ครับ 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 ครับผม
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นเว็บไซต์ส่วนตัวก็แล้วแต่เลยแพ็กเกจที่เราจะเลือกราคาก็จะแตกต่างกันไป
ครับ
ข้อมูลฐานความรู้ต่างๆอาจารย์ก็สามารถอัปโหลดลงได้อย่างเต็มที่แต่ว่าเรื่องของค่าใช้จ่ายตรงนี้คืออาจารย์
ใช่ครับ
ดูแลในส่วนของตัวเองแต่ว่าทุกคนสามารถใช้งานได้
ครับผม ครับผมครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่ตอนนี้สามารถใช้งานได้แล้วก็เปิดมากี่ปีแล้วคะอาจารย์คะ
ถ้ารวมในการให้บริการตั้งแต่เริ่มต้นปี 2514 ถึงปีนี้ก็น่าจะ
ค่ะ
24 ปีแล้วครับต่อเนื่องครับ
24 ปีมีส่วนไหนที่อยากจะให้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปศึกษาหาความรู้ได้เป็นพิเศษไหมคะ
ก็ตอนนี้ในเว็บไซต์นะครับก็ในเรื่องกฎหมายเป็นหลักนะครับกฎหมายแล้วก็คู่มือการศึกษาที่สามารถให้บุคลากรทางการศึกษาเนี่ยหรือว่าผู้ที่สนใจทางการศึกษาการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปสืบค้นได้ครับ
ค่ะทีนี้มาดูอีกหนึ่งส่วนงานที่อาจารย์ดูแลก่อนหน้านี้แล้วก็เห็นว่าเป็นต้นแบบในการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้อีกกว่า200แห่งเลยศูนย์การเรียนรู้ที่ว่านี้อยู่ตรงไหนอย่างไรคะ
ครับ คือเริ่มต้นก่อนที่จะมาอยู่ที่ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอโพธิ์ทองเนี่ยผมทำงานอยู่ที่ถ้าชื่อเดิมก็คือกศน.แล้วกัน
ค่ะ ค่ะ
กศน.อำเภอบ้านแพรกครับจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมได้เปลี่ยนตำแหน่งเป็นครูศูนย์การเรียนชุมชนนะครับก็ได้พัฒนาศูนย์การเรียนชุมชนขึ้นมานะครับจากที่ไม่มีอะไรเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยศูนย์การเรียนชุมชนเนี่ย
ค่ะ
มันยังไม่มีคน รู้มากนักว่าทำอะไรอยู่นะครับก็พัฒนาเรื่อยมาครับใช้เวลา
ค่ะ
9 ปี นะครับในการพัฒนาจนเป็นที่ยอมรับแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเราทำงานต่อเนื่องเลยครับอาทิตย์หนึ่งเราทำงานเกือบทุกวัน
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาด้วยศักยภาพที่เรามีแล้วก็ในชุมชนที่มีอยู่นะครับก็พัฒนาจนได้รับการยอมรับแล้วก็ได้รับการ ไว้วางใจ
ค่ะ
นะครับให้เป็นแหล่งเรียนรู้ต้นแบบศูนย์การเรียนชุมชนอีก200แห่งแล้วก็ เป็นที่ศึกษาดูงานของครูกศน.นะครับทั่วประเทศครับ
อาจารย์พอจะเล่าได้ไหมว่าศูนย์การเรียนชุมชนที่ว่านี้มีความแตกต่างหรือว่ามีการออกแบบนะคะลักษณะการบริหารจัดการการดูแลการเรียนรู้ที่ว่านี้อย่างไรคะ
ครับศูนย์การเรียนชุมชนที่ผมดำเนินการเนี่ย
ค่ะ
จะเปิดโอเพนนะครับเปิดตั้งแต่เช้าแล้วก็ ถึง 1 ทุ่มครึ่ง นะ
คือสามารถมาเรียนตั้งแต่เช้าจนถึง
ได้ครับ
1 ทุ่มครึ่งเลย
ครับในกลุ่มเป้าหมายเนี่ยในช่วงปกติเนี่ยอาจจะเป็นผู้สูงอายุผู้ที่
ค่ะ
ว่างงานอยากเข้ามาเรียนศูนย์การเรียนชุมชนก็มาได้เพราะว่าศูนย์การเรียนชุมชนผมมีเมื่อก่อนนี้มีคอมพิวเตอร์ให้บริการอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ค่ะ
เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนะครับแล้วก็ตอนเด็กเนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยหลังเลิกเรียนเนี่ยหลัง
ค่ะ
4 โมงเย็นเนี่ยเขาก็จะมาอยู่ที่นี่ก็กลายเป็นสถานที่ที่เหมือนเราเป็นดูแลเด็กให้กับผู้ปกครองที่เขาไปทำงานที่อื่น แล้วเขากลับมืดแล้วเขาก็มารับเด็กที่นี่เพราะนั้นในศูนย์การเรียนชุมชนผมก็จะมีทุกช่วงวัยเข้ามาตอนเด็กก็จะมีเด็กมาทำการบ้านเด็กมาเล่นเด็กมาดูหนังสือกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เปิดทั้งหมดเกือบทุกวันครับเว้นวันเสาร์นิดเดียวเองครับบางทีก็วันเสาร์ก็มาดำเนินการด้วยนะครับ
คือความท้าทายของการทำศูนย์การเรียนรู้ชุมชนในระบบการศึกษานอกโรงเรียนเนี่ยมันมีความท้าทายมากน้อยแค่ไหนคะอาจารย์คะ
ถ้าเมื่อ10 ปีที่แล้วนะครับศูนย์การเรียนชุมชนไม่มีงบประมาณครับ
ค่ะ อันนี้เรื่องใหญ่นะ
เราใช้ ใช่ครับเราใช้งบประมาณเบื้องต้นเนี่ยมีแค่เก้าอี้2ตัวกับโต๊ะหน้าขาว
อืม ค่ะ
เราทำแบบนี้ครับทำไปเรื่อยๆเราไม่รู้หรอกว่าใครสังเกตเราไหมแต่ชุมชนสังเกตครับ
ค่ะ
ว่าเราตั้งใจทำจริงๆแล้วก็ทำอย่างต่อเนื่องก็ทุกคนก็เห็นดีเห็นงามด้วยว่าอยากจะพัฒนาตรงนี้ให้มันดีขึ้นเขาก็ มีงบประมาณสนับสนุนจากชุมชนเองนะครับ
ค่ะ
มาร่วมกันพัฒนาเพราะนั้นในศูนย์การเรียนชุมชนนี้เกือบ
อืม
100% ครับเป็นงบประมาณที่เกิดจากชุมชนมีส่วนร่วมทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นอาคารสถานที่ต่อเติมอาคารสื่อวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับรวมถึง
อืม
ขนมนมเนยที่ support เด็กๆตอนเย็น ชาวบ้านก็จะรวบรวมกันมาไว้ที่นี่ครับเพื่อให้เด็กตอนเย็นเนี่ย
ค่ะ
มีขนมกิน มีอะไรที่เขาอยู่กับเราได้ครับ
ค่ะมันก็เหมือนเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ สร้างความเชื่อมโยงระหว่างระบบการศึกษาระหว่างครอบครัวเด็กๆก็มารอคุณพ่อคุณแม่ด้วยคุณพ่อคุณแม่เองก็มานั่งเรียนด้วยอย่างนี้เป็นต้นนะคะความสำเร็จที่เกิดขึ้นมันสามารถต่อยอดไปได้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ ครับ ครับผมครับผม ข้อต่อยอดก็คือ1ในเรื่องของการเป็นต้นแบบแล้วก็ในการเล่าถึงอุดมการณ์นะครับเพราะว่าแต่ละที่เนี่ยเรามีการถอดบทเรียนสมมติว่าในกรณีที่เราทำเองไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับเราจะไม่รู้ว่ามันมีจุดที่เราจะสำเร็จตรงไหนนะครับแล้วก็
ค่ะ อืม ค่ะ
ใช้เวลามากน้อยเท่าไหร่
อืม
ส่วนผมเนี่ยก็ถอดบทเรียนนะครับให้กับครูรุ่นใหม่เนี่ยได้ก้าวได้ง่ายขึ้นนะครับได้ใช้เวลาในความสำเร็จง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ความสำเร็จที่เราภูมิใจที่สุดก็คือเราได้รับเกียรติจากคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
ประเทศปากีสถานแล้วก็มูลนิธิใจกล้าประเทศญี่ปุ่นเข้ามาดูงานที่ศูนย์การเรียนชุมชนของเราครับ
อืม อืมถามอาจารย์เลยแล้วกันว่าถอดบทเรียนที่ได้อะได้อะไรบ้างคะหลัก
หลักๆคือ1ชุมชนครับ
ๆค่ะ
การจะพัฒนาอะไรที่เกิดขึ้นในชุมชนถ้าชุมชนไม่เห็นประโยชน์หรือไม่เห็นว่ามีความสำคัญเราไปได้ยากครับเพราะนั้นเราจะทำการอะไรก็แล้วแต่ต้องให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็เราทำจริงๆครับทำอย่างต่อเนื่องจนเขาเห็นว่าเราเนี่ยมีความตั้งใจจริงแล้วชุมชนจะเข้ามามีส่วนร่วมกับเราเองครับ
ค่ะ อืม อืมค่ะทีนี้คำถามสุดท้ายสำหรับช่วงนี้นะคะอาจารย์คะเห็นว่าตอนนี้ก็กำลังผลักดันเกี่ยวกับคุณแม่วัยใส
ครับ
อาจารย์ช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่ามันเป็นเหมือนอุปสรรคหรือว่าเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในสังคมไทยอย่างไรตอนนี้คะ
ครับก็ในส่วนของคุณแม่วัยใสเนี่ย
ค่ะ
ในปัจจุบันเนี่ยก็จะมี คุณแม่ที่ออกกลางคันจากมัธยมศึกษาตอนปลายที่อาจจะใช่ครับอาจจะมีปัญหา
คือเรียนไม่จบ อืม
ส่วนหนึ่งนะครับที่
ค่ะ
มีบุตรนะครับแล้วก็บางส่วนเนี่ยรวมถึงผู้พิการแล้วก็ในเรื่องของผู้สูงอายุนะครับ
อืม
ในทางผมเนี่ยก็ได้มีแนวความคิดนะครับแล้วก็ได้ประสานความร่วมมือนะครับเขียนโครงการไปขอทุนสนับสนุนจาก มูลนิธิยูฟาวเดชั่นประเทศเยอรมนีเพื่อที่จะจัดการเรียนการสอนแล้วก็
ค่ะ
support กับนักศึกษาที่เป็นคุณแม่วัยใสผู้สูงอายุและผู้พิการเนี่ยนะครับให้มีสถานที่ที่สามารถเรียนรู้ได้มีสื่ออุปกรณ์ที่ดีนะครับซึ่งก็ได้รับกำลังใจที่ดีแล้วก็ได้รับการอนุมัติงบประมาณ
อืม
2.4 ล้านบาทครับซึ่งตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนของการ ธุรการระหว่างกรมกับยูเนสโกครับผม
คืออนุมัติแล้วเหรอคะ
อนุมัติแล้วครับผม
อ๋อ
อนุมัติแล้วครับ
เท่ากับว่าถ้าเกิดว่าอนุมัติแล้วแบบนี้เคาะออกมาเรียบร้อย เราก็จะทำได้จริงปฏิบัติงานได้จริงคาดว่าจะเริ่มได้ในช่วงประมาณช่วงไหนคะ
ใช่ครับ น่าจะเป็นปีนี้ครับปีนี้ก็กิจกรรมหลักๆก็คือในการส่งเสริมการเรียนรู้ให้กับ3กลุ่มเป้าหมายนะครับการดูแลเด็กนะครับคุณแม่วัยใสก็เรื่องดูแลเด็ก
อืม ค่ะ ค่ะ
ผู้สูงอายุก็ในเรื่องของการดูแลสุขภาพแล้วก็ผู้พิการเราจะ support ในเรื่องของอุปกรณ์ที่จำเป็นในการดำรงชีวิตและการเรียนรู้ครับ
อันนี้ก็เท่ากับว่าอาจารย์ก็จะเริ่มในอำเภอโพธิ์ทอง
ใช่ครับ
ที่จังหวัดอ่างทอง
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นพื้นที่ทำงานหลักณปัจจุบันนี้
ใช่ครับผม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโครงการที่กำลังที่จะสานต่อคือไม่ได้โฟกัสเฉพาะตัวคุณแม่วัยใสอย่างเดียวแล้วก็
ครับ
มุ่งไปที่ผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการด้วย
ครับ ครับผม
คือจะเรียกได้ว่าเป็นกลุ่มบุคคลที่อาจจะ ยังไงคะเหมือนตกหล่นเนาะอาจารย์เนาะเป็นลักษณะเหมือนตกหล่นในช่วงนี้ในสังคมนะคะก็เป็นโครงการที่ถือได้ว่านี่เป็นเรื่องราวที่อาจารย์นะคะทำมาอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็สะท้อนถึงความมุ่งมั่นนะคะของอาจารย์เลิศชายที่จะส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งเรื่องของสื่อสารสนเทศเองก็ดีหรือว่าจะเป็นการพัฒนาครูและนักศึกษาในระบบกศน.นั่นเองวันนี้ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาติดตามนะคะเรื่องราวดีๆกันต่อนะคะ
ครับ
ขอเชิญติดตามรับชมรายการวิถีธรรมวิถีไทย เพื่อเป็นการเรียนรู้วิถีวัฒนธรรมของพี่น้องมุสลิมไทย และหลักการศาสนาอิสลามที่ถูกต้องในสังคมพหุวัฒนธรรม เพื่อเป็นการสร้างความเข้าใจและการอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขในสังคม ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภาดิจิทัล10ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 9 น.รายการวิถีธรรมวิถีไทยสร้างความเข้าใจสู่สันติสุข
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
ก็มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร 02-206-6102 และ 02-206-6103 Line ID @10hotline สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
ติดตามชมรายการ Talkative ซึ่งรายการนี้มีคำบรรยายแทนเสียง CC และเสียงบรรยายภาพ AD เพื่อคนพิการ ติดตามได้ทุกวันศุกร์ 18:05 น.ทางโทรทัศน์รัฐสภา รวมถึงรายการที่น่าสนใจอื่น ๆ ได้ครบทุกความเคลื่อนไหวด้านนิติบัญญัติ ด้วยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน TP Channel ไว้บนสมาร์ทโฟนของคุณได้ทั้งในระบบ iOS และ Android
กลับเข้ามาในช่วงนี้ค่ะช่วงของ Moral Share นะคะเป็นเรื่องราวที่อยากจะนำเสนอให้ทุกคุณผู้ชมนั้นไปรับชมพร้อมๆกันนะคะสำหรับเรื่องราวของวัดสูงเม่นที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะคะสถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นพื้นที่ต้นแบบนะคะที่ให้ความสำคัญเรื่องของ moral credit ค่ะโดยการใช้เมตตาธรรมนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมให้คนนั้นมีจิตใจที่ดีจะออกแบบ moral credit ในลักษณะไหนเดี๋ยวไปติดตามชมพร้อมๆกันนะคะ
Moral Credit เนี่ยคือหัวใจสำคัญที่ทางวัดที่เราให้ความสำคัญก็คือเรื่องของเมตตาธรรม จะดูเหมือนเป็นขั้นตอนสุดท้าย ของที่เราทำมาทั้งหมดตั้งแต่เรื่องของการพัฒนาเรื่องของการต่อยอดต่างๆ แต่ว่าเราคำนึงเรื่องถึงความยั่งยืน ในการที่จะส่งเสริมให้คนมีจิตที่ดี จิตที่เป็นกุศลอย่างต่อเนื่อง กระบวนการ Moral Credit ของเราก็คือเราก็จะให้ความสำคัญในการเรื่องของการยกย่องเชิดชูให้กำลังใจ โดยเครดิตที่สำคัญก็คือเรื่องคือธรรมะ เพราะว่าเราตามรอยความหมายของคำว่าสูงเม่นเม่นเป็นสัตว์ที่สามารถพึ่งพาตนเองได้ แต่ว่ามีขนของมันเป็นอาวุธก็เหมือนกับคนในชุมชนถ้าหากว่ามีธรรมะอยู่ในจิตใจธรรมะก็คือตัวปัญญานั่นแหละ เขาก็สามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้ แต่ปัญญาจะเกิดก็ต้องเกิดจากสมาธิที่ดีสมาธิที่ดีก็เกิดจากศีลที่ดีศีลที่ดีก็คือศรัทธาที่ดี อยู่กันแบบปรองดองอยู่กันอย่างมีความสุขทำอะไรก็พัฒนาง่าย เพราะนั้นเราจึงมีกิจกรรมเยอะแยะเลยโดยเฉพาะกิจกรรมบุญโดยใช้ธรรมนำเพราะเราเชื่อว่าธรรมนำทำอะไรก็สำเร็จ หลักคิดตัวนี้คือหนึ่งเป็นการแบบบ้านช่วยวัดนะเป็นบวรเนาะบางทีเราอาจจะไปลุยเขาไม่ได้ไงแต่เราก็เหมือนกับ ไปให้ทำว่าสิ่งที่กูทำอยู่เนี้ยมันเป็นบุญเป็นกุศลนะเราก็คือไปรับรองโดยพระเนี่ยก็เหมือนก็ไปรับรองให้ว่าคนนี้ดีนะแล้วก็ยกย่องอะไรเงี้ยที่ชุมชนเขาก็เมื่อเขารู้ว่ามันเป็นบุญปุ๊บเนี่ยบางครั้งไม่ต้องรอให้ใครมาสั่งเขาก็อยากจะทำเพราะว่ารู้ว่ามันเป็นบุญเป็นกุศล คือตอนนี้เรามีเรื่องของเศรษฐกิจเข้ามาด้วยเนาะบางทีโยมที่เขามาช่วยมาอะไรเนี่ยเราเห็นว่า เขาก็มีฝีมือก็อยากจะสนับสนุนอยู่ๆเราจะเอาปัจจัยไปให้อย่างเดียวมันก็เป็นเหมือนกับรับฝ่ายเดียวแล้วก็เขามีความสามารถด้านนี้เราก็ส่งเสริม
เป็นมัคคุเทศก์ที่วัดสูงเม่นแล้วก็เช้ามาไปถึงปุ๊บเราก็กวาดขยะทุกอย่างเราทำหมดแล้วก็เวลานักท่องเที่ยวมาเราก็ต้อนรับนักท่องเที่ยว ค่ะทำสวยดอกไม้ค่ะจุดเริ่มต้นคือสมัยก่อนเขาใช้ใบตองใช่ไหมคะเราใช้ไม่เสร็จเราก็ไปแช่น้ำอีกวันแล้วก็มีกิจกรรมต่ออีกเข้ามาปุ๊บเขาก็น้ำมันลงเสื้อผ้าเขาเหี่ยวก็มีเวลาถ่ายภาพไม่สวยพระอาจารย์ก็เลยบอกว่าเอายังไงดีเพราะว่าวัดเรามีคัมภีร์โบราณเรามีผ้าหม้อห้อมที่ห่อพระคัมภีร์อยู่แล้วอ้าวงั้นเราก็ทำสวยสิทำยังไงแล้วก็มาออกแบบกันชาวบ้านเข้ามานะเขาก็บอกโอ้สวยมากเลยนี่ทำให้วัดสูงเม่นนะแต่พวกเราไม่ได้ทำขายนะคะ บ้านนี้มีธรรมค่ะบ้านเรามีธรรมะอยู่ในหัวใจมีเงินนะบางครั้งมันก็ไม่มีความสุขนะพระอาจารย์ก็สอนนะว่าเราอยู่อย่างนี้เรามีความสุขนะ มีอะไรเราก็แบ่งกันกินอย่างเงี้ยก็ดีใจค่ะค่ะอยากทำดีต่อไปค่ะ
ธนาคารขยะรีไซเคิลเราก็จะมีทุกวันเสาร์สุดท้ายของเดือน เพื่อว่าให้ชาวบ้านเนี่ยได้มีแหล่งขายของรีไซเคิลที่เก็บไว้ทำให้บ้านก็สะอาด ซึ่งมันได้ทางด้านสาธารณสุขด้วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วย และนอกจากนี้เนี่ยการที่เรามีกิจกรรมในหมู่บ้านทุกเดือนทำให้เราสามารถเชื่อมโยงคนในหมู่บ้าน แล้วก็เชื่อมโยงกับทางวัดขอความร่วมมือต่างๆเนี่ยเขาก็จะให้ความร่วมมือได้เป็นอย่างดี
เรื่องของการช่วยเหลือสงเคราะห์เนี่ยคือที่ญาติโยมเขาทำบุญมามันก็มีเยอะเนาะเหมือนกันเราก็กระจายบุญเป็นเมตตาธรรมต่อไปคนที่เขาของการช่วยวัดช่วยชุมชนช่วยอะไร แต่ตอนที่เขาทำไม่ไหวแล้วแล้วก็ฐานะด้วยพระไปอะไรไปเราก็ไปช่วยเรื่องจิตใจพากรวดน้ำพาแผ่เมตตาก็ให้เขาได้ทำบุญอ่ะ คือมาทำบุญมาวัดไม่ได้ก็เราก็ไปหา พระท่านไปหา คือเรามองถึงทุกกลุ่มโดยเฉพาะเรื่องการอนุรักษ์ธรรมอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่าเอาเฉพาะปลายทางอย่างเดียวแต่ว่าเด็กของเรามีศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์เพราะว่าจะเป็นผู้ที่จะมาทำทายาทสืบต่อให้ชุมชนเป็นชุมชนคุณธรรมต่อไปโอ้ก็ตั้งแต่ปี 2545 ถ้าทั่วไปก็อาจจะมอบแค่เกียรติบัตรมอบทุนอย่างเงี้ยแต่เราทำมอบให้ด้วยคือเราไม่ใช่ให้เด็กรับแต่วัตถุรับทำไปทำด้วย
ดีนะครับเป็นการเสริมสร้างกำลังใจบางครั้งนี่เราก็อาจจะคิดไม่ถึง แต่ผลตอบแทนที่ได้คือ อย่างน้อยทำให้นักเรียนมีความอดทนและใจเย็นยิ่งขึ้น มีกิริยามารยาทที่ดี แขกไปแขกมาก็เขาก็ชื่นชม ก็บอกว่านี่แหละคืออานิสงส์ที่เราเป็นคนดีตั้งใจปฏิบัติธรรมหนึ่งในความภาคภูมิใจสองเราได้ความสุขใจเกิดขึ้นกับตัวนักเรียนเอง จะทำให้นักเรียนไม่ออกนอกลู่นอกทาง แล้วก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วย
ก็ด้วยทางวัดได้มอบเกียรติบัตรและก็มอบทั้งธรรมโล่สิ่งเหล่านี้ทำให้เราภูมิใจนำคุณธรรมตรงนี้มาใช้กับในองค์กร เจ้าหน้าที่และพนักงานก็คือให้เขาเข้ามาปฏิบัติธรรม เพื่อที่จะให้เขามีสมาธิมีสติ ในการทำงานทางวัดที่ท่าน นำธรรมไปมอบให้เพื่อที่เราจะได้เป็นคติสอนใจแล้วก็ให้เราตั้งมั่นยึดมั่นใน สิ่งที่ทำคุณงามความดี
ที่วัดเราเนี่ยเรามีเรียกว่างานประเพณีธรรมะประเพณี12เดือนจริงๆเรามีประเพณีทุกเดือน เราก็จะมอบในวันประเพณีเนี่ยตั้งแต่ประมาณปี 2550เนี่ย ที่เห็นการเปลี่ยนแปลงเป็นรูปธรรมที่เห็นชัดก็คือเรื่องรางวัลเนาะก็นี่บางทีก็มีเรื่องของงบประมาณที่ของง่ายขึ้น ที่มาสนับสนุนในชุมชนขึ้นมันก็เลยทำให้พัฒนาง่ายนะบ้านเมืองก็มีการพัฒนาเรื่องของสาธารณูปโภคมีนั่นเกิดมีนี่เกิดอันนี้คือในด้านของที่เป็นรูปธรรมส่วนที่เป็นนามธรรมก็คืออย่างน้อยคนก็รู้จักคัมภีร์เยอะขึ้นสนใจเรื่องของธรรมมากขึ้นอันนี้คือการสนใจครับมันเป็นประตูเปิดที่เราจะ เอาของดีในธรรมเนี่ยมอบให้กับชุมชนคนก็รู้สึกว่า ก็คุยกันง่ายขึ้น พัฒนาอะไรก็เลยง่ายขึ้นสำคัญก็คือต้องปลูกศรัทธาให้ติดแล้วก็ปลูกสัมมาทิฏฐิให้ติดถ้าเราเริ่มต้นถูกต้องมันก็เหตุถูกต้องผลมันก็จะถูกต้องไงเพราะฉะนั้นทุกชุมชนทำได้หมดแต่เราใช้หลักการเดียวกันได้คือศรัทธาศีลสมาธิปัญญาและจบด้วยเมตตา
จะเห็นว่าเรื่องราวของ moral credit นะคะเครดิตความดีนั้นไม่ได้สามารถนำไปใช้ได้เฉพาะองค์กรเท่านั้นนะคะแต่ว่าศาสนสถานอย่างวัดก็สามารถนำไปใช้เพื่อตอบแทนความดีที่เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน ควบคู่ไปกับเรื่องของการเผยแพร่คุณธรรมและจริยธรรมนั่นเอง แล้วก็เกิดเป็นความดีที่ยั่งยืน เป็นความร่วมมือกันนะคะที่เกิดขึ้นระหว่างวัดและชุมชนนั่นเองนะคะ นี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะของ moral credit ที่เรานำมาให้คุณผู้ชมได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันสำหรับในวันนี้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะเรื่องราวดีๆแบบนี้นะคะ สามารถไปดูเพิ่มเติมกันได้เลย เพราะว่ายังมีองค์กรต้นแบบนะคะที่นำเอา moral credit นี้นะคะไปใช้อีกหลากหลายองค์กรเลยนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันนี้เลยค่ะ เป็นแอปพลิเคชันที่ออกแบบมาแล้วสามารถใช้งานได้แล้วนะคะสำหรับแอปพลิเคชัน Moral Touch ของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนนะคะ มีทั้งเนื้อหาในการถอดรหัสคุณธรรมในชุมชน องค์กรต่างๆ วิดีโอนะคะให้ศึกษาเกี่ยวกับคุณธรรมนะคะในชุมชน แล้วก็ยังมีอีบุ๊กหนังสือนะคะที่จะนำหลักคุณธรรม มาใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเองอย่างยั่งยืน แล้วก็ต่อองค์กรของท่านด้วย สามารถที่จะดาวน์โหลดใช้งานกันได้แล้วสำหรับ Moral Touch นะคะถือว่าเป็นเครื่องมือสารสนเทศที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายมากๆเลยนะคะทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนก็ออกแบบมาให้ได้ใช้งานกันนะคะนี่เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะคะของคุณธรรมคุณทำได้ในสัปดาห์นี้นะคะก็ถือได้ว่าวันนี้นำเรื่องราวดีๆของการทำงานเพื่อสังคมมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะสำหรับวันนี้ถือว่าหมดเวลาลงแล้วนะคะครบถ้วนแล้วสำหรับคุณธรรมคุณทำได้วันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ดูโทรทัศน์รัฐสภากดช่อง 10 ออนไลน์ใกล้ชิด โหลด TP Channel